เดี๋ยวพาทัวร์ห้องให้
ไป
เดี๋ยวโหวตเลยนะทุกคนมา
พ่อหนูไม่อยากเข้าเดี๋ยวหนูมีกิเลสเยอะเกิน
ไปเดี๋ยวเข้าไปชมห้องน้องพิมพ์นะครับ
โอ้โห ไม่ตรงเนี้ยโอ้โห
โอ้ ต้องให้น้องพิมพ์แนะนำมาแหละลูกตรงนี้
เฮ้ยจิ๋วไม่เป็นแบบนี้ลูก
มันต้อง
เนี่ย
ไหน
ไม่รู้เมียไม่ได้ทำความสะอาด
มันเป็นตะไคร่หรือเปล่า
อ๋อตะไคร่เหรอพี่
ไม่ได้เปลี่ยนน้ำเป็นอาทิตย์แล้ว
มา อันนี้ห้องน้องพิมพ์ทำไมต้องเป็นสองชั้นนะลูก
จิ๋วตอบเลย
เอาไว้แบบว่าให้เพื่อนมานอน
เพื่อนจะมานอนหมดกี่คนคะ
8 คนค่ะ
8 คน
สี่ล่างสี่บน
แล้วก็ผู้ชายก็ให้นอนห้องรับแขกผู้หญิงก็นอนห้องนี้
ครับ มาเข้ามาถึงปุ๊บเจออะไรก่อนเลย
ของติ่ง
มันเยอะมาก
มีบัตรด้วย
มีขวดน้ำด้วย
คนอยากจะบอกเลยนะว่าน้ำเนเล่ที่มีบัตรมักจะอร่อยกว่าไม่มีบัตรนะใช่ถูก
อุปทานอุปทาน
ใช่แล้วคือตอนนี้ไม่มีหน้าแล้วยังกินไปก็ไม่มีกำลังใจในการกินแล้วกินแล้วไม่อร่อยใช่ไหมใช่ถูก
ไม่จริงเพราะว่าซื้อมาไม่ได้กินเลย ซื้อมาเก็บ
ไว้
มาร์กน้ำคิดอร่อยสุดนะคะทุกคนฝากไว้ให้ซื้อน้ำมาคิดอร่อยมาก
น้องพิมพ์เถียงเลยต้องน้ำพีมกับเอเอ
เอาล่ะ
ตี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 
นี่เลยทุกคนก็จะเป็นโต๊ะน้อง
มีด้วยของเจมินายโฟร์อันขวดเล็กๆเนี่ยก็มี
อันนี้ GMM
หนูชอบกินน้ำข้างบนมากกว่าเนเล่อร่อยมากทุกคนเนเล่อร่อยมาก
นี่ไงมีพีมกับเอเอด้วยเป็นพัดเห็นไหม
นั่นแน่
แน่เป็นไงล่ะสายติ่ง T-Pop นะคะ เดี๋ยวให้น้อง
โต๊ะน่ะไม่มีอะไรเลยนอกจากของติ่งของเรียนไม่มี
เข้ามาหนูเจอแต่หน้า
เรียนอยู่ไหนเรียน
ไม่รู้แม่เก็บไว้ไหน
เรียนอยู่โรงเรียน
แล้วก็มีที่เตียงอีก
ที่เตียงอีก
เห็นไว้ตรงบอร์ดหัวเตียงอ่ะ
ไม่แล้วคือมองแล้วมองขึ้นไปก็เห็นหน้า
เวลานอนแล้ว
เฮ้ยสุดจัดขอดูมุมนั้นหน่อย
เพื่อนนอนไง
วัยรุ่นเนาะ
ไม่คือนอนแล้วเห็นเลยมีกำลังใจในการนอน
คือตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่คือเงยหน้ามา ก่อนหลับตาเจอหน้า
แล้วอยู่ตรงกลางจะเห็นชัดไง
อะไรนะมีใครบ้างพีมเอเอ นั่นแหละท่านนั้นอ่ะ
เอามั่งปะล่ะฟิล แต่ฟิลต้องติดเพดานบ้านนะ
ไกลไปนิดนึง
ตาก็มองไม่เห็นด้วยแต่
งั้นเอาเป็นโมบายห้อยลงมาแทน
ผมกำลังจะถามเลยว่าขึ้นไปนี่ทางไหนอ๋อมีบันไดอยู่
ขึ้นไปค่ะ
ไป
ไว้เพื่อนๆมานอนกันมีฟูกมีอะไรปู
นี่ทุกคนก็จะมีบันไดขึ้นไปซ้ายขวา
ข้ามตุ๊กตาแต่ระวังหัวโปกนะข้างบนมันเตี้ย
อ๋อ
นั่นหนูว่าเหมือนอาจจะมีรอยตรงนั้นอาจจะมีคนโดนแล้ว
ไหน
ว้า
อุ้ยอันนี้ห้องเสื้อผ้า
มาถึงมีหลาย
ว้าย
อ๋อของน้องน้องเขาจะแขวนไว้แบบนี้ทุกคนก็คือจะไม่มีอะไรกันไม่ใช่เป็นตู้
ไม่
แล้วก็มีกระจก
เราจะปิดเป็นตู้ใช่ป่ะแล้วก็ดึงม่านใน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่ทุกคนก็คือ ตัวหลักๆ คือน้องก็จะมีตุ๊กตาเก็บไว้ด้วยของถุงเท้าใด
แอบเห็นเหมือนจะเป็นไม้แบตตรงนั้น
ใช่มี
กิ๊บสีเขียว
มีกีตาร์เห็นไหม
ๆของเขาเยอะของเขาเยอะนู่นนู่น
บอร์ดเกม
โต๊ะเครื่องแป้งเนาะ
เข้าไว้
เดี๋ยวดูดู
ให้น้องพาไปดู
ถือว่าน้อยไปใช่ไหม
เยอะเท่าหนูใช่ไหม
Get ready with me with น้องพิมพ์ค่ะ
น้องน้องตบมือตาม
ทุกคน
เขาชอบอีกไอเนี่ยน้ำหอมอ่ะดูดิซื้อมาเยอะเลย
น้ำหอมของ Bath and Body หนูก็ใช้อันนี้ มันหอมดีมันไม่แพงด้วย
ป๊าป๊าเพิ่งถามว่าหนูคิดว่าหนูจะใช้หมดเมื่อไหร่
อันนี้หอมอันนี้หอม
เยอะมากอ่ะ
เนี่ยน้อง taste ดี เพราะว่าเราใช้เหมือนกัน
ทเวลพัทค่ะทุกคนทเวลพัท
แหม
เวลพัดอะไรคะ
ที่เป็น
อุ้ยวิว นี่
อันนี้ซิปออย
คือกะว่าจะกดแต่ตอนกดไม่มีตังค์ คือมันกดทันแต่ไม่มีตังค์ให้กด
จบแต่น้องมีครบทุกสีนะ
มีสีส้มด้วยสีส้มอยู่ที่ห้อง
เอายังไง แล้วสู้ได้ปะล่ะ
ซื้อไม่ได้ยอม ไม่แล้วคือของน้องคือแบบเขาจัดแบบตะมุตะมิมากเลยนะ
ก็แน่นอน
คือของไม่ได้เยอะไม่ได้รกเหมือนหนู
เรามันเยอะแล้วลกนู่นดูห้องน้ำน้องด้วยห้องน้ำในตัว
เข้าไปดูเร็วเข้าไป
พูดได้ไหมเนี่ย
โอ้ my god
มันจะวังเวงไหมอาบคนเดียว
เปิดคอนเสิร์ตในห้องน้ำได้เลยนะเนี่ย
ก็อาจจะน้องอาจจะแอบเปิด
เนี่ยน้องมีแอบ
โอ้
อาจจะเผลอหลับในห้องน้ำได้
ใช่นี่น้องก็จะมีของใช้ใด
ดูจัดเรียงแบบว่า
ๆภาษาสาวๆเอาทั่วไปทั่วไป
จริงๆจัดเรียงเป็นระเบียบนี่คือพ่อแม่มาจัดเมื่อเช้า จริง ๆ มันจะล้มๆกว่านี้
น่าจะเป็นทุกบ้าน
ว่าระเบียบนิด
เนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยตรงที่อาบน้ำใหญ่มากเลยนะ
อ่าฮะ
ใช่ใช่ห้องนี้ใหญ่กว่าห้อง
ต้องถามก่อนว่าน้องพิมพ์ใช้ไหมอันนี้อ่าง
ไม่ได้
ใช้ช่วงแรกๆที่ย้ายมา
ไม่ใช้แบบเวลาเล่นกับเพื่อนเพื่อนมา
เล่นอยู่
จบ
เพื่อนมาเที่ยว
พ่ออย่าร้องดิ
ไม่แล้วคือกระจกเนี้ยกระจกตัวเนี้ยฟินมาก
กระจกใหญ่ดี
แต่ชอบแสงในห้องน้ำรู้สึกว่าเวลาแต่งหน้าในห้องน้ำ
มันไม่เพี้ยน
ใช่สีไม่เพี้ยน
แต่งธรรมชาติ
เออ
เป็นนก
นี่นกกรอบเป็นไงล่ะ อย่าร้องครับอย่าร้องว้า
ห้องน้ำนี้จะเป็นส้วมอัตโนมัติ
ส้วมอัตโนมัติ
เออ
อุ้ยนี่ไงล้างก้นแบบญี่ปุ่นน่ะ
อ่า
คือมีบ้านนี้มีห้องนี้ห้องเดียวที่เป็นแบบนี้นอกนั้นก็เป็นธรรมดา
ก็แน่นอน
น้องพิมพ์ request มาอยากได้
ใช้งานสะดวกอ้าวโถน้อง request
อ่ะเขาถามห้องใครสวยกันบอกเลย
หมายถึง
ห้องพ่อแม่กับห้องเด็กจิ๋วใครสวยกัน
โอ้โหถ้าอายุรุ่นเรานะพี่ต้องห้องพี่อยู่แล้วแต่ถ้าวัยรุ่นเนี่ย
อ่า เอาไปรุ่นห้องใครสวยกัน
ก็ต้องห้องนี้อยู่แล้ว
นี่
เราก็ต้องเชียร์ห้องเด็กอยู่แล้ว
หนูชอบห้องน้ำน้องมาก
มีคนชอบห้องน้ำนะ
แต่หนูชอบเตียงน้อง
ไม่เราน้องมีในคีย์บอร์ดอ่ะ
ใช่
อ่ะโชว์หน่อยลูกมา
กีตาร์
เดี๋ยวเขาเล่นได้นะเปียโนกีตาร์เล่นพร้อมกันก็ได้มา
โอ้ย เล่นกันก็ได้
เล่นให้ขิมต่อ เล่นโชว์ภาษาฝรั่งเศสหน่อย แต่เตียงแบบนี้มันนอนแล้วมันอบอุ่นนะมันจะไม่วังเวงไงมันมีหลังคาไง
เขานอน
ก็วางเวงนะตอนกลางคืน
เขาก็เอาตุ๊กตามาล้อมเนี่ยมันถึงได้มี
ถ้ายิ่งไม่มีหลังคาหนูจะ
วังเวงกว่านี้
วังเวงกว่านี้อีก
เอาตุ๊กตามาล้อมไว้
แต่ถ้าเป็นฟิลจะกลัวช่องแอร์มองเห็นแอร์แล้วจะไม่นอน
ดูหลงหลง
ทำไมแอร์เนี่ยนะ
แอร์ทั่วไปแอร์อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
โรงแรม
อ๋อดูผีช่องแอร์
ใช่ใช่อารมณ์อย่างนั้นค่ะ เป็นไงล่ะสะพึง
โชว์สักเพลงสิ
กาฟิลเล่นกีตาร์ไฟฟ้าป่ะกาฟิล
ใช่หนูเล่นได้ไม่ใช่เหรอ
เล่นเป็นกีตาร์โปร่งค่ะแล้วก็เอาคอร์ดกีตาร์โปร่งมาเล่นกีตาร์ไฟฟ้า
มันก็จะแปลกๆไหม
แปลก
แต่ว่ามันก็ได้
มันก็ได้แต่ว่าจริงๆมันไม่ควรเล่นนะทุกคน
เดี๋ยวปล่อยเขามาเล่นกัน
เดี๋ยวเขาเรียนร้องเพลงก็เรียนข้างบนนี้เลยครูมาสอนที่บ้าน
ครูมาสอนตรงนี้แหละ
เรียนทีละครั้ง เรียนร้องเพลง
ดูแล้วมันติดไม่ได้
กาฟิลเรียนบ้างป่ะเรียนร้องเพลงว่าหรือ
เคยเรียนค่ะ
อ๋อเคยเรียนแล้วกีตาร์นี่เล่นเองหรือเรียนคะ
เคยเรียนเหมือนกัน
เคยเรียนเหมือนกัน
เคยเมื่อนานมาแล้ว
ใช่
อ่ะโอเคก็
ทุกห้องแล้วเหลือดาดฟ้าเราจะขึ้นไปดูเลย
ไว้ตอนเย็นใช่ไหม
ร้อน
ตอนเย็นจะละลาย
อ่ะโอเคได้งั้นเดี๋ยว ให้เด็กๆเขาเล่นกันนะครับโอเค เป็นไงบ้านลุงอู๋ป้ากวาง
ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์
เพราะว่ามันดีมาก
สวย
ใช่ตบมือ
ตบมือคนออกแบบที่ทำออกมาได้ดีมาก
นี่เลยนี่ลุงอู๋เลย อนาคตลุงอู๋บอกว่าเดี๋ยวรับด้วย รับออกแบบ บอกไม่บ้านผมคนเดียว
นึกออกแบบ4 ปีนะ
ถ้ารอได้นะพี่นะ อุ้ยแต่สวยจริง
เพราะมันสร้างไปออกแบบไปเรื่อย
บอกเลย
ป้าเปลี่ยนไปประมาณ100 รอบ
โอเคงั้นเดี๋ยวมาตามดูต่อแล้วกันนะครับ